คอมเมนต์อินโดดุเดือดหลังเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ในรอบรองชนะเลิศเลกแรกศึก AFF Cup สองพันยี่สิบสอง ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติอินโดนีเซียเสมอทีมชาติเวียดนาม ศูนย์ต่อศูนย์ ในเลกที่ สอง ทีมชาติเวียดนามจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียคนแรกกล่าวว่านักเตะเวียดนามมีความสามารถในการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเวียดนามคือกังฟูของแท้คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเวียดนามไม่ได้เล่นฟุตบอลคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าผู้เล่นเบอร์ห้าที่กองเชียร์มาเลเซียพูดถึงในเกมก่อนหน้านี้อินโดนีเซียกำลังเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันทำฟาวล์รุนแรงคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเวียดนามเล่นเหมือนกับเป็นนักแสดงส่วนดวนวานะเฮาไปเล่นออกแทกัน ยู เอฟ ซี เอ็ม เอ็ม เอ ดีกว่านะและเวียดนามซื้อกรรมการคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเบอร์ห้าของเวียดนามคือนักเตะวัดเส้าหลินคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าผมกำลังรอชมการใช้ศอกอยู่คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากในการไปเล่นในเลกที่สองเพราะว่าพวกเราจะได้เล่นในสนามที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเป็นการจอดรถบัสที่ยอดเยี่ยมของเวียดนามคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่านักเตะเวียดนามไม่ได้ฟุตบอลเก่งเลยแต่พวกเขาเก่งกว่าในเรื่องของการใช้มือและเท้าทำร้ายคู่ต่อสู้คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจบด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ถือว่าโอเคและทำไมวานเฮาทำฟาวล์สองเท้าถึงไม่ได้ใบเหลืองคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอินโดนีเซียเล่นดีมีเกมรับที่แข็งแกร่งและมีเกมโต้กลับที่รวดเร็วระวังเอาไว้ในเวียดนามชินทแยงจะมีการสร้างเซอร์ไพรส์ที่ฮานอยวิตันและเอกี้จะไปเล่นที่นั่นด้วยคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเวียดนามก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับกองเชียร์ของพวกเขาโม้เอาไว้เลยอย่างกับว่าพวกเขาเคยเอาชนะอาร์เจนตินามาแล้วอย่างนั้นและแต่กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งทีมอันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของโลกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถือเป็นเกมที่ดีของอินโดนีเซียและเวียดนามแต่น่าเสียดายที่ไม่มี วี เอ อาร์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอันที่จริงแล้วพวกเวียดกงยังคงดีกว่าพวกเราอยู่เล็กน้อยคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทำไมนักเตะเวียดนามที่มักจะเล่นสกปรกแต่กลับไม่เคยได้ใบเหลืองแดงเลยคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเวียดนามและไทยแทบจะไม่มีโอกาสในการยิงประตูเลยยอดเยี่ยมมากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอินโดนีเซียคือผู้เชี่ยวชาญด้านรองแชมป์ถ้าหากพวกคุณแพ้ในนัดชิงพวกคุณก็จะมีความคิดแห่งความเป็นผู้แพ้ไปตลอดคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าช่างมันเถอะพวกเราเตรียมใจยอมรับการโจมตีของเวียดนามเจ็ดวันเจ็ดคืนในเลกที่สองได้เลยคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารถบัสเวียดนามไม่สามารถแม้แต่จะสร้างสรรค์โอกาสที่ดีในการยิงประตูในกรอบเขตโทษของอินโดนีเซียได้เลย ห้าห้าห้า